สุกกัดป๊อปนะครับ โดนไม้ที่สามแล้วโฟกัสแล้วบาดเดี๋ยวกูเปิดกล้องนะ โอ้ยเมื่อยดิ ลักอายก็เป็นเนาะตัวนะโอ้ย อยากเป็นดาราบ่เดี๋ยวนี้ ลงดูทูบเบอร์ผู้ใด บนธรรมดาได้ สิเข้าก็เข้าได้กล้องฮะเออ แกบ่ให้คนเข้าง่ายๆได้ อืมมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆได้ ไม่ได้เป็นกันง่ายๆได้ไอ้เอ้ย กัดก็กัดได้ มันอยากเข้ากล้องจริงๆอยากเข้ากล้องจริงๆอยากเข้ากล้องจริง
ไซโลหรือเปล่า
ๆโอ้ยมันอยากเข้ากล้องจริงๆโอ้ย
ไซสามขีดครับ สวย
เย้ อยากเข้ากล้องจริงๆโอ้มังมุนมือแล้วป๊อปกู ป๊อปกูมุนมือแล้ว อยากเข้ากล้องจริงๆ
เอากล้องก็ไม่บรอก
ก็ไม่บล็อก นี่นะครับดาราหน้ากล้องช่อง YouTube <laughs> สวยงามครับผม
ผมกว่านี้ก็คงจะเป็นมีดตัวแล้วล่ะครับ